สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายสิพาบวชมาขนุนพี่น้อง บักมี่บ้านเฮาล่ะพี่น้อง <laughs> พอดีผู้ปกครองโรงเรียนเพิ่นเอามาให้มันหลาย ยายก็เลยกินบ่เบิดยายก็เลยสิมาลองบวช ลองเบิ่ง บวชคือหมากอัน ทุเรียนบวชคือกล้วยนี่ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไป ตั้งไฟผสมน้ำเปล่าจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะใส่กะทิแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเด้อค่ะนี่ ใส่เกลือนิดนึง ของหวานนี่แนวขาดบ่ได้นี่คือเกลือเด้อค่ะเกลือมันสิเพิ่มความมัน มันมันมันออก ลดเกลือจักหน่อยเนาะค่ะถ้าขาดเกลือคือบ่แซ่บ นี่มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะบัดนี้ นี่ค่ะนี่น้ำตาลเดือดแล้วก็เอาหมกมี่ลงพี่น้องเอาขนุนลง ขนุนนี่ก็เอาเม็ดเอาหยังออกเบิดค่ะเอาใยเอาหยังมันออกเบิด เป็นตาแซ่บเด้อค่ะ นี่ค่ะ ล่อล่อบัดนี้ล่อให้หม้อเดือด แล้วก็มาซิมรสชาติเบิ่งหอมหอมพี่น้อง กินขนุนออกหวนหวน ลองเบิ่งเด้อพี่น้องลองเฮ็ดคือยายเบิ่งเด้อค่ะ เป็นตาแซ่บ นี่แล้วล่ะค่ะพี่น้องเดือดแล้วนี่ รอเสิร์ฟเลยค่ะบัดนี้ ก็โรยโรยด้วยงาดำคือเก่าพี่น้อง ยายเฮ็ดขนมยายสิใส่งาดำโรยค่ะ จั่งหอม นี่มาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้อง หอมหอมพี่น้องเป็นตาแซ่บ หอมขนาดเลย หอมกะทิใส่กันกับหอมบักหมี่มันละใส่กันปานหยัง อืมเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มาเด้อมากินนำยายเด้อค่ะบัดนี้ แซ่บแซ่บหอมหอมหวานหวาน อืม โรยงาดำพี่น้อย หอม ยามเวลาเรากินมันก็สิหอมงา นี่ค่ะมาเด้อมาลองกินนำยายเด้อ อาคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ยายเรพาเฮ็ดพากินเด้อค่ะสวัสดีค่ะ